สวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันนะครับที่เรื่องของ บทอ่านเสริมนะครับ บทอ่านเสริมบทนี้ มีชื่อว่าในโลกนี้มีอะไร เป็นไทยแท้นะครับ ซึ่งแต่งเป็นลักษณะคำประพันธ์ประเภทของ กลแปดหรือกลสุภาพนะครับ เรามาดูกันเลย ของบท นี้นะครับ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษา ไทยทั่วทุกตัวคน เด็กตะโกนกึกก้องร้องเรียกแม่ เริ่มใช้คำไทยแท้มาแต่ต้น ไม่มีต่างภาษามาปะปน ทุกๆคนก็สุขสบายใจ แม่อยากให้ลูกรักได้พักผ่อน ก็ไกวเปลให้นอนจนหลับไหล สำเนียงกล่อมร่ายร้องทำนองไทย ติดหูแต่สมัยโบราณมา พอโตขึ้นส่งเจ้าเข้าโรงเรียน ได้เริ่มอ่านเริ่มเขียนเรียนภาษา ภาษาไทยนั้นได้พัฒนา เป็นภาษาขีดเขียนให้เรียนกัน บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองเสนาะ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผัน มีเสียงวรรณยุกต์ทุกทุกชั้น ขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมีของดีๆชื่อว่าภาษาไทย อ่ะ เรื่องนี้นะครับก็พูดถึงว่า สิ่งของที่เป็นมรดก ตกทอด มาให้เราใช้ ในวันนี้ไม่ว่าจะรวยจะจนจะยากจะมีจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าเกิดที่เมืองไทยแล้ว สิ่งที่ติดตัวมานะครับก็คือ ภาษาไทยนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็จะเป็น อ่ะเรื่องที่ให้เรานั้นสำนึก ใน ภาษาที่เรามีใช้มาตั้งแต่สมัย นานแล้วนะครับ เกิดมาเราก็มีภาษาไทย ติดตัวมาแล้วนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ก็ต้องมีการใช้ภาษาไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อมลูกนอน อ่า เข้าเรียนสื่อสารกันในชีวิตประจำวันของดีนี้ก็เรียกว่า ภาษา ไทยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดู ความหมายนะครับของคำศัพท์ในบทนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่า คำแรกนะครับ ถ้ากรี อันนี้จะเป็นคำพ้องรูปนะครับ กรีก็คือโครงแหลม โครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง ส่วนแหลมๆที่หัวกุ้งนะครับ เรียกว่ากรี แต่ถ้าเราออกเสียงว่ากะรีจะแปลว่าช้างนะครับ กิจกรรมก็คือผู้ที่เรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้นะครับ คำประพันธ์ก็คือบทร้อยกรอง ดอกพุธ พออุดอพุธเนี่ยก็คือชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวมีกลิ่นหอมนะครับ ดอกพุธ ต้นว่าก็คือ ต้นไม้ขนาดใหญ่เมื่อผลสุกมีสีม่วงดำกินได้นะครับ ทำนองเสนาะคืออะไรก็คือวิธีการอ่านออกเสียงไพเราะตามลีลาของ บทร้อย กรองนะครับ ปักเป้านะครับ ถ้าปักเป้าก็คือชื่อว่าวชนิดหนึ่ง แต่ถ้าปักกระเป้าจะเป็นชื่อของปลานะครับ ปลาทะเลชนิดหนึ่ง นะครับ ปลาปักกระเป้า แปรผันก็คือเปลี่ยนแปลงไปกลับกลายไป พระธรรมเทศนา นะครับ คำนี้ อ่านได้สองแบบก็คือ พระธรรมเทศนากับ พระธรรมเทศนา นะครับ อ่านได้สองแบบก็คือการแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อ่าดูคำนี้นะครับ อ่านว่าเพลาหรือเพลาก็ได้นะครับ เป็นคำพ้องรูปอีกแล้วนะครับ ถ้าเพลา จะแปลว่าการหรือคราว หรือว่าแปลว่าเวลานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเพลาก็คือแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือดุมเกวียน แกนที่สอดข้างล่างนะครับ ของรถ หรือเกวียนนะครับ มุ้ยตัวนี้หมายถึงอาการที่ยิ้มไม่ออกเพราะไม่พอใจเช่นหน้ามุ้ยนะครับ รัฐบาล รัฐบาลก็คือองค์กรปกครองประเทศ คณะบุคคล ที่มีอำนาจบริหารปกครองประเทศ รัฐบาลก็คือคนที่เขาปกครองประเทศคอยอำนวยความสะดวกให้ประเทศเรานะครับ วันพระก็คือ วันประชุมถือศีลธรรม ถือศีลฟังธรรมของผู้นับถือพระพุทธศาสนา เดือนหนึ่งจะมีวันพระสี่วันก็คือวันขึ้นแปดค่ำแล้วก็ขึ้นสิบห้าค่ำแรมแปดค่ำแล้วก็แรมสิบห้าค่ำยกเว้นบางเดือนนะครับเป็นแรมสิบสี่ค่ำศักดิ์ศรีก็คือเกียรติศักดิ์นะครับ ส่วนสำเนียงก็หมายถึงเสียงหรือน้ำเสียง เสลาก็คือภูเขาหินนะครับแต่ถ้าสะเหลาก็คือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งใบมีขนดอกสีขาวออกเป็นช่อ ตาม ปลายกิ่ง อันนี้ก็เป็นคำพ้องรูปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียน ในครั้งต่อไป แห่แหนตัวนี้ก็คือห้อมล้อมระวังกัน ไปเป็นขบวน แหน แหนตัวนี้ก็คือ อันนี้จะอ่านออกเสียงว่าแหนก็คือชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่งใบเล็กกลมลอยอยู่ตามกิ่ง ตามน้ำนิ่งนะครับมักใช้มักใช้คู่กับคำว่าจอกนะครับจอกแหน ก็จะเป็นไม้ที่ลอยน้ำอยู่ นักเรียนก็ จะคุ้นเคยกันจอกแหนใช่ไหมมีสีเขียวๆจะลอยอยู่ตามน้ำขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ มาดูงานวันนี้นะครับให้นักเรียนอ่านประโยคนะครับมีหกประโยคนะครับที่ ปรากฏอยู่นะครับให้อ่าน อ่านแล้วก็อัดวิดีโอส่งการอ่านมาให้คุณครูดู นะครับ มีทั้งหมดหกประโยคนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอ่านออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องแล้วก็ เหมาะ สมนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอส่งนะครับ ตูอ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมที่โรงเรียน ศักดิ์ศรีความเป็นไทย อย่าให้ใครดูหมิ่น ทุกวันพระจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในวัด รัฐบาลเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ โอส่งคำประพันธ์เข้าประกวดเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ให้นักเรียนอ่านประโยคนี้นะครับหกประโยคออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนคำควบกล้ำรอเรือ ให้ชัดนะครับ แล้วก็ส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ